สวัสดีครับผม มื้อนี้มาจี่หนังซอยเพิ่น
โอ้ย
ครับ จิมีแนวกิน
เห็ดตะไคร้
โอ้ หน่อยวันนี้ก็เอาไป
เอา
เป็นหยังอันนี้ โอ้โห
กิน
เดี๋ยว
ป่น
ป่นบ่ จี่ตำป่น
คันดุก็จี่ คันบ่ดุก็ต้มเอา
จี่แม่นว่าเขาจี่
จี่แล้วยังหอม แต่ถ้าเวลาบ่เป็นใจก็อาจจะต้ม เพราะว่าจี่หนังเค็ม
โอ้
100 กว่ามัด
ขาวไม่ลอยดีเลยว่ะ มีคนสั่งหนังเค็มมาจักมัดก่อนนะ
11 มัด
โอ้
หลายคนบ่แม่นผู้เดียว
พอได้หายใจอยู่ 11 มัด
110 เส้น
เดี๋ยวขออนุญาตจี่หนังขูดทุบให้เพิ่นก่อน อันนี้ก็จี่เด้อ จี่เด้อจังหอม
โอ้ย
เอาแม่นต้นเนาะ
มาครับมา มื้อนี้ทอดไข่กับช่องแฮมเบาๆ ครับ มื้อนี้ออกมากินข้าวกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ น้อง กับพี่บ่มี มีแต่แม่กับน้อง
พี่กับเจ้าตัวพี่
เออ นั่นล่ะ ที่ใส่หลายเพราะว่าไข่มันเริ่มเสียแล้ว
โอ้ย มันสิเสียตอนใดฮะ ก็ซื้อมาหนึ่ง
เอามันตอกแล้วมันบ่เป็นไข่ ตอกแล้วมันเป็นน้ำตวกลงไปโลดนะ บ่ได้ใส่น้ำปลา บ่ได้ใส่ชูรส บ่ได้ใส่หยัง เอ้ย ใส่ชูรสกับรสดี สองอย่าง เพราะว่าพอใส่ไป แม่กินก็ว่าเค็ม ใส่น้ำตาล ผู้นั้นกินกับแฮม น้องกินก็ว่าหวาน เพราะฉะนั้นบ่ใส่เลย จบกัน ดีปะ
ดี
คันอยากเค็มก็คือเอาน้ำปลาซิดใส่ข้างนอกอะนะ เพราะว่าอยู่นี่มีสี่คนที่กิน สี่ปาก ต้องติแน่นอน เพราะฉะนั้นกลางๆ เลยแล้วกัน
จะไปเบิ่งเห็ดก่อน อ้าว น้ำแห้งแล้ว โอ้ย สิบ่เค็มบ่เนาะบ้านเมืองเลย ป่นเห็ดนะจ๊ะ ป่นเห็ด
ตำกระเทียมครับ ตำแหลกๆ เจียวหอมๆ แล้วก็จะเอาไข่ลง
กระเทียมนี่คือกระเทียมน้อยเด้อ ยังแซ่บ ผักเตรียมกระปุนเรียบร้อย
ตำแหลกๆ เจียวหอมนะ อีกนะ
พอแล้ว ใส่แล้ว โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งโอ่งนั่นก่อน อันนี้คือเนื้อที่เราจะเตรียมไปลงทานพรุ่งนี้นะจ๊ะ มื้ออื่น โอ้ จี่หนังเค็ม เอาหนังเค็มใหม่ๆ สดๆ นะจ๊ะ ลูกค้าตามใบสั่ง ได้พอ 100 เส้นแล้วมัน
บ่รู้คือกัน แต่ว่าพอแห้งแบบนี้
นี่
ครับตำเห็ดแล้ว มืดบ่ เปิดไฟครับผม โอ้มันเป็นป่นตัวนี้เนาะ
ป่นเห็ด
เห็ดละโงกบ่เนี่ย
เห็ดถ่านกับเห็ดตะไคร้
เห็ดถ่านนี่บ่มักปานใดแต่ว่ามักเห็ดตะไคร้อยู่
ตำใส่กันมันก็ไปกินเห็ดตะไคร้เบิดนั่นล่ะ
แม่นบ่
เพราะกินเห็ดตะไคร้มันแห้ง
เอาให้แหลกเลยบ่ครับ
เอาแหลกก็ยังมาเป็นป่นนะตัว
แต่ว่าป่นเห็ดนี่ดีมันบ่ก้างคาคอ กินแล้วสบาย
ใส่น้ำก็เจาะ ต้องใส่น้ำหลายมันคุยบ่ได้
ห้ามใส่น้ำปลาแม่นบ่
ใส่ปลาแดกใส่ต้มปลาแดกใส่แล้ว
ใส่หยังแหน่ครับ
ต้มปลาแดกแล้วต้มน้ำปลาแดกแล้วนี่
ใส่พริกบ่
เราก็เติมใส่ จักหน่อย ซิมเบิ่งรสชาติบ่ได้ก็ต้องเติม เห็ดถ่านมันก็สิออกดำๆแหน่จักหน่อย สมชื่อมันนั่นแหละเห็ดถ่านก็ได้ พริกน่ะก็ใส่พริกสดดีที่สุดเลย
พริกจี้น่ะบ่
บังเอิญว่ามาพริกสดเบิด ก็เลยได้พริกขั่ว ก็ใส่มาพริกสดกี้นี่โอ้ย แซ่บหลาย พอ น้ำใส่
เอ้าบ่มีผักหอมบ่มีหยังบ่
เอาใส่แล้วมันเห็ดตะไคร้กินเห็ดตะไคร้สิเหี่ย
อ๋อ
ต้องการก็ตำแมงดาน่ะ
บ่เอาหยังเลยตำเห็ดแล้วก็ใส่บักพริกแค่เนี้ย
ใส่ ปลาแดกชูรสน้ำปลาไปติ
อ๋อชูรสใส่ยัง พริกกับชูรส
เพราะเห็ดมันหวานอยู่แล้วจะใส่ชูรส
พอครับผมเรียบร้อย มาเบิ่งทอดไข่หน้าตาทอดไข่กัน เป็นจั่งซี้ครับผม หน่วยการดีปะนี่ คันหน่วยการดีปะนี่ มื้อนี้ไปขุดหลุมฝังเสาซอยอ้ายได้บ่
ยังไม่เกลี่ยไก่เลยเนี่ย
เออเกลือไก่แล้วก็ได้ถ้าฮอดค่ำ
มีหลายงานเนี่ยเพิ่นจะไปเฮ็ดโรงทานอีกทางเนี่ย
มื้อใด
เออมื้ออื่น
เออมื้อนี้ไหมยามแลงก็ได้
เอาติดเจียวของเตรียมของ
อ๋อสรุปแล้วบ่ได้ไป
อีเวนต์หลายซะเหลือเกิน
อ๋อ
โอ้ย
รีสอร์ทเสริมสุข
ว่าแม่นปนกบเถอะ
เอาเห็ดทานกับเห็ดตะไคร้ใส่กัน แล้วออกมาปนกบบ่
หมายมันคือปนกบเนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยครับแต่เช้า เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ9 โมงเช้า ชิมมันกันนะ เพียงกูคุยกับบ่จักว่าปนกบด้วยนี่
รสชาติคือป่นกบนั่นล่ะ
แม่นบ่
อ่า เอ้ย
ทอดไข่นี่ มือแบบมืออาชีพเลยมึงว่ะ
ชิมไข่อ้ายก่อนทำ
อะไร
ชิมไข่อ้ายก่อน
ตักมา ตักมามึงเฮ็ดอีหยังใส่
เออสูตรวันน้องว่าง
มันก็เป็นแผ่นน้ำขัวเลยนะ
เป็นไงมันฮ้อนวะ
ไปเอากลางดู
เป็นไงรสชาติ
แต่ว่าหอนมากกว่าเลย
มันเป็นยังไง
แซ่บๆอยู่
ว่า
แต่ว่าใส่น้ำปลาหลายบ่เนี่ย
บ่ได้ใส่เลย
ก็เข้มเลยจ้ะ
รสดีแล้ว
รสดีรสดี
โอ้ยชีวิตปูปลามันจะแห้งหมดที่นั่นทั่วมา
ปลาแห้งบ่
แม่กู้ปลานั่นมันจะแห้งแห้งพวกแบบปลาแก้ว
ปลาแห้งบ่มีแดดครับบางเช้านี่เอาไป
อ่าก็ได้ทานเด้อ
อบ ประเทศนี้
แต่ท่านแก
สวยมากแดดอันนี้ก็จะไปเอาออกครับยามมันแห้งโพด ผู้ใดสนใจก็สั่งได้ครับเนี่ยปลาแห้ง
อีมือกันกี้พอมึง
ฮะ ข้าวเจ้าบ่
แบบจะกินแล้ว มีทุกอย่างทุกแนว
เจ้าก็ได้
คุยนะพอมันจะบ่เบิด
เมียสู้แล้วบ่อึดกินแล้ว <laughs> โคกเห็ดเนาะอ้อมเสียงเนาะ
เบื่อไปแล้วเรา ก็ใส่หน่อยๆเผ็ดเลย
ข้าวยังไงข้าวใคร
รสดี กับชูรส
เดี๋ยวมันนี่สิได้ เข้าไปเกียร์ใกล้ก็ได้ออกมาเฮ็ดอันหยัง ของมาเฮ็ดไปโรงทานบ่
ลงทาน
โรงทานมื้อ
ไม่กำลัง คิดอยู่ไม่สิกล ป้ายจั่งใดบ่ให้ย่อท้อทั้งกลฝังเสาเทปูนพร้อม
คนยามมื้อแลง
ประมาณ2 มื้อ 3 มื้อพู้นล่ะ
คนยามมื้อแลงจะบ่ฮ้อน
เพราะว่ามันลื่นหนทางพร้อมมันร้อนพร้อมแล้วก็
อ๋อเขาจะกูมีเศร้าไห้เศร้าหน้าเนาะคนมองแต่
บ่กลบ่ให้ท้อนะ
ก็นุ่งเสื้อแขนยาวเข้าไปใส่หมวกใส่หยังเข้าไป
ยามมื้อแลง
เพราะ
ใต้บ่แวด
คนหม้องนี้เฮ็ดจั่งใดมันก็ท้อนะเบิ่งแล้ว เอ้าลืมไป มันมีอีกข้างใต้ตัวนี้
ไม่ไง คนยังบ่แดงคืออยู่
จำกัน
จะบ่ฮ้อน
เจ้าบองสั่งได้
แจ่วบองก็มี
แซ่บอยู่
แบบสุกแบบดิบมีเบิด
ครับผมไปเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้กินข้าวกันครับ บ๊ายบาย